สวัสดีครับผมร้าน LK Auto นะฮะกับงานติดตั้งนอกสถานที่นะครับผมวันนี้อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมอำเภอแปลงยาวนะครับผมวันนี้มาติดตั้งนะฮะเจ้า BSM นะฮะใน Fortuner Legender นะครับผมเป็นระบบ Blind Spot นะฮะตัวนี้เป็นระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะฮะเวลาที่มีรถสวนเข้ามานะฮะแบบนี้นะครับผม ก็จะมีไฟแจ้งเตือนตรงที่กระจกแบบนี้นะฮะให้ดูสปอร์ตนะครับดูเท่นะฮะแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถของคุณและก็ตัวท่านเองด้วยนะครับเป็นงานติดตั้งนอกสถานที่นะครับของทีมงาน LK Auto ของเรานะครับผมวันนี้ออกสายเดินทางนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีนะครับผม นะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับก็เพิ่มตัวไฟทับทิมท้ายนะฮะแบบสามสเต็ปนะครับเดินไปเปิดไฟเลี้ยวให้หน่อยครับ แบบสามสเต็ปนะครับผมตัวนี้มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับผมก็จะที่เห็นอยู่จะเป็นไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผมเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนั่นเองนะครับผม ให้ความสปอร์ตนะครับผม นี่นะฮะที่เห็นอยู่เป็นเส้นแบบนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวเออเป็นไฟหรี่นะครับมีสามสเต็ปก็คือหรี่เบรกแล้วก็เลี้ยวนะครับยังมาพร้อมกับตัวไฟ ปลั๊กไฟตรงรุ่นนะครับแบบไม่ต้องตัดต่อสายเลยทีเดียวนะครับผม ท่านใดที่ต้องการติดตั้งนะครับผมอุปกรณ์แต่งนะครับทั้งในและนอกสถานที่นะครับสามารถที่จะ ทักข้อความนะครับหรือว่าแอดไลน์แอดนะครับ แอท ไซน์ แอล เค Auto นะครับ เข้ามาคุยกับทางแอดมินของเราได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม แอล เค ของเราไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ